ค่ะ
อ้าวดูข่าวกันต่อไปนะครับเข้าสภาบ้างสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
เฮ้ยมีอะไรที่นั่น
ใส่สูทผูกไทอภิปรายในสภาแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าไปเสียบบัตรแทนกัน
อ้อ อีกแล้ว ตีมือเลยไหม?
วันนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษานะครับตัดสิทธิ์
อุ๊ย
สำหรับผู้ที่ถูกกล่าวหาโดยอัยการนะครับเป็นคนยื่นฟ้อง คุณธนิกานต์พรพงษาโรจน์ ซึ่งเป็นสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ สั่งจำคุกหนึ่งปีปรับ สองแสน บาทนะครับแต่รอลงอาญาสองปี ลุ้นต่อนะครับว่าคดีทำผิดจะดีทำร้ายแรงนะครับมันจะมีผลอะไรยังไงตามมาหรือไม่ครับอันนี้ภาพประกอบนะครับที่ว่าในสภาผู้แทนราษฎรเขาก็ประชุมกันอยู่อย่างนี้แต่เวลาการอภิปรายนะครับมติสำคัญก็มีการลงคะแนนกัน ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสามสิงหาคมนะครับเมื่อวันที่แปดสิงหาคมปีหกสองนะครับ เธอนั้นก็เป็นสสเขตเจ็ดบางซื่อดุสิตกรุงเทพครับดำรงตำแหน่งทางการเมืองถือเป็นเจ้าพนักงานของรัฐนะครับมีการพิจารณาร่างพรบเหรียญราชรุจิรัชกาลที่สิบพศ แต่ปรากฏว่าเธอไม่ได้อยู่ห้องประชุมนี้ครับแล้วก็เอาบัตรอิเล็กทรอนิกส์ก็คือบัตรสสนะครับฝากเพื่อนไว้พอลงมติจริงๆนะครับเพื่อนก็เสียบแทนเพราะฉะนั้นหลักฐานก็ปรากฏชัด
โอ้โฮ
ศาลก็มีการพิจารณานะครับอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ว่าสั่งจำคุกครับถือว่าเป็นการลงโทษที่เด็ดขาดเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเสียบบัตรแทนกันหรือทำอะไรแทนกันไม่ได้ครับแต่โทษโทษลงอาญานะครับก็คือเอ่อโทษนี่นะจำคุกก็ให้มีการลงอาญาไว้ก่อนสองปี แต่เธอนั้นจะต้องมีการพิจารณาอุทธรณ์ได้นะครับตามหลักของกฎหมายก็คือว่าอุทธรณ์นะครับภายในสามสิบวันแต่ถ้าสมมติว่าถูกตัดสิทธิ์อย่างนี้แล้วนะครับอนาคตสิ้นสุดแล้วสถานะการเป็นสสจะยุติหรือไม่อย่างไรและอนาคตเธอจะได้ลงสมัครเลือกตั้งสสได้หรือไม่อย่างไรอันนี้เป็นเรื่องสำคัญของการเมืองไทยอืม
อืม